늘 숨겨왔던 나만의 생각을 이젠 보여줄래. Take it up, take it up, mine. Break it up, break it up, mine. 이제는 내가 모두 I can change. I'm on top, top, top. 이젠 나를 위해 reset. I can't stop, stop, stop. 모두 나를 위해 reset. Stop, stop, really play.
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวชนิดแคปซูล ผสมโสม และแอลอาร์จีนีน เอ็มออไรซาโกล
สวัสดีค่ะ กู้กู้หากล้องไม่เจอ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Fifth TV วันนี้นะคะยังอยู่กับฝันเหมือนเดิมเลย วันนี้เขาบอกว่าต้องให้ <laughs> หัวเราะ เพราะมันเป็นวันที่ 5 เดือน 5 ปี 55 หลายๆ คนตื่นเช้าเพื่อไปตักบาตรทำบุญกัน เพราะว่าถือว่าเป็นวันพระใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วก็แต่ว่าสำหรับหลายๆคนอย่างบางคนตรงแถวๆนี้ก็ไม่ได้ตื่นไปตักบาตรเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนตกแรงโคมมาขนาดขี้นกที่อยู่บนรถยังหลุดเลย มันตกแรงมาก จนไม่ต้องล้างรถนะคะ แล้วก็มัน งงตรงที่ ก่อนจะออกมาทำงานเนี่ยประมาณบ่ายสองกว่าๆเนี่ย ในหมู่บ้านในแถวบ้านน่ะฝนตกลงมาอีกหนึ่งรอบ แต่พอเข้าถึงถนนเส้นรัชดาก็ไม่มีฝนตกแถวแถวสตูดิโอของเราก็ไม่ตกนะคะ ก็เลยงงว่ามันตกตรงไหนบ้างแล้วแต่ว่ายังไงก็ดีแล้วถือว่าวันนี้อาจจะไม่ร้อนมากเพราะว่าอากาศครึ้ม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 นิดนึง เอาเป็นว่าไปไหนพกร่มด้วยนะ แล้ววันนี้ก็แบบถนนโล่งมีเพื่อนแบบ อัพรูปมาว่าสถานีรถไฟโล่งสถานีรถไฟฟ้าโล่งมากจนเพื่อนแบบสามารถนอนกิ้งถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ แสดงว่าวันนี้หลายคนก็อาจบางทีบางคน เพราะว่าวันจันทร์เป็นวันหยุดใช่ไหมเขาออกต่างจังหวัดกันนะเด้แต่เราก็อยู่ในเมืองกรุงอยู่ เพราะว่าต้องทำงานจัดรายการให้กับหลายๆคน แล้วก็ทีมงานคุณภาพคับจอขนาดนี้ ทุกคนก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ มามอบความสนุกสนานให้กับทุกคนในวันนี้ติดต่อติดตามกันได้ค่ะที่ www.globechannel.tv นะคะ แล้วก็ขอเพลงกันมาได้ด้วยนะหลังไมค์ 029349774 นะคะ ส่ง SMS มาคุยกับเราได้ด้วยว่า ทักทายกันหน่อยเป็นอะไรยังไงบ้าง 4221559 นะคะ ก็ส่ง SMS เข้ามาวันนี้เนี่ยแบบ ข้างนอกขำอะไรกันดังถึงข้างในเลย <laughs> เป็น sound effect ที่ดังมากนะคะ ก็วันนี้แบบถือเอาเป็นว่าจัดรายการตามสภาพอากาศแล้วกันเนาะแบบชิลๆสบายๆอยากพูดอะไรพูดอยากเล่าอะไรเล่าดีกว่าเนาะแต่ว่าเซ็งอย่างหนึ่งคือ วันนี้ไม่ได้หยุดถ่ายรูปเลยอะขับรถมาเซ็งมากอะเพราะว่ามันไม่ได้ติดไฟแดงเลยอะ <laughs> คือปกติเนี่ยมันจะต้องรอให้รถติดใช่ไหมพอรถติดแล้วไม่มีอะไรทำเราก็จะถ่ายรูปนอกเหนือจากฟังเพลงแล้วเราก็จะถ่ายรูปถ่ายบนนู่นนี่อะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าติดไฟแดงบางทีมันแบบก็คว้าปั๊บมาถ่ายรูปแต่วันนี้ไม่ได้ติดไฟแดงเลยบ่งบอกถึงรถสภาพถนนในกรุงเทพนะคะอาจจะไม่ติดแต่ว่า น่าจะไม่ติดทุกสายแหละเพราะว่าเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันที่หลายๆคนเตรียมที่จะหยุดในวันจันทร์บางคนก็แบบหยุดบางคนก็ไม่หยุดแล้วกันเนาะเป็นหยุดชดเชยวันจันทร์ใช่ไหมเอาล่ะมาอยู่ด้วยกันวันนี้แล้วกันนะคะก็ เอาให้เต็มที่เลยพูดให้เต็มที่เลยเราจะบอกนะว่า วันนี้เนี่ยเป็น เดี๋ยวเราอ่ะจะหยุด จะไม่อยู่ที่ Fifth อีกสักพักหนึ่งเรามีภารกิจที่เราต้องแบบไปทำแล้วก็ วันนี้อาจจะเป็นไม่ใช่วันสุดท้ายหรอกแต่ว่าเป็นวันที่ ในเดือนนี้แหละแต่เราจะแบบห่างหายกันไปก็คิดถึงอยู่ที่นี่มาตั้งแต่5 ขวบ <laughs> แค่นั้นแหละแล้วเราก็จะบอกว่าวันนี้เราก็จะขอบ่นขอพูดนู่นนี่เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้นะมาอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าข่าวเราค่อยบ่นต่อไปไว้ตอนเวลาแบบเวลาเหลือเยอะๆแล้วกันนะคะ สำหรับ หนุ่ม R&B คนนี้ที่แบบค้นพบตัวเองหลายๆคนตอนที่เขาเป็นวงอยู่อะตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณม.ปลายอะชอบมากเลยอะเธอคน เดียว รู้ไหมคือร้องแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวขาดใจตายวง Clash นั่นเองนะคะแล้วเขาก็แบบแยกวงกันไปแล้วเพราะว่าฝันคิดว่าหลังจากอัลบั้มที่ 2 พี่แบงก์ก็เริ่มเปลี่ยนไปนิดนึงเริ่มมีรอยสักเยอะขึ้นเราก็อาจจะคิดว่าอาจจะยังร็อกอยู่ร็อกก็จะสักได้ใช่ป่ะแต่ว่านานๆไปมันไม่ใช่ลายร็อกอ่ะมันเริ่มเป็นลายแบบ อาจออกฮิปฮอปอะไรเงี้ยพออัลบั้มที่3พี่แบงก์ก็เริ่มใส่เสื้อกล้ามไอ้ร็อกเอ๊ะร็อกเสื้อกล้ามสีขาวก็ไม่ค่อยมีนะอะไรอย่างเงี้ยพออัลบั้มต่อๆมาเริ่มมีหมวกเริ่มอะไรอ๋อเราเริ่มรู้แล้วว่า3คนข้างหลัง <laughs> คือพี่แฮกอะไรใครบ้างเนี่ย พี่แฮกพี่พลพี่ช้างชื่อช้างใช่ป่ะมือกลองอ่ะทุกคนยังชื่ออะไรนะ พี่ยักษ์ <laughs> ใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> พี่ยักษ์ก็ยังแบบยังดำๆทึมๆขาเดฟอะไรอย่างงี้มันก็ออกแนวร็อกใช่ไหมแต่พี่แบงค์เริ่มเปลี่ยนไปนะคะล่าสุดนะนั่นแหละก็นานมาแล้วได้ประมาณปีหนึ่งละเขาก็แยกวงกันนะคะด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าแนวเพลงอาจจะเริ่มชอบไม่เหมือนกันหรือว่าเขาอาจจะชอบไม่เหมือนกันมานานแล้วแหละแต่ด้วยในระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องแบบแยกไปตามทางที่ใครชอบในแบบไหนนะคะแล้วพี่แบงค์เขาก็มาทำอัลบั้มมาเปิดซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแรกของเขาแล้วชื่อว่า Love Me Touch Me Kiss Me นะคะเปิดกันแบบอลังการมาก คือหลังจากที่เรารอแบบแฟนคลับเนี่ยรอมา1ปีใช่ไหมแยกย้ายกับเพื่อนวง Clash ไปแล้วล่าสุดพี่แบงค์ปรีติบารมีอนันต์เนี่ย เขาก็มาตั้งชื่อใหม่ในหัวใจเดิมว่าแบงค์แคชแต่ว่าสะกดแบบนี้ BANKKCA แล้วก็เป็นตัวเงินอะ H นะคะก็อ่านว่า Bank Cash อยู่นั่นแหละกลับมาอีกครั้งแนวเพลงที่ชอบค่ะนั่นก็คือเป็น R&B นะคะเพลงแรกซิงเกิลแรก Love Me Touch Me Kiss Me เปิดตัวพิเศษมากทำเอาแบบสาวกแฟนคลับเขาเนี่ยตาร้อนเผาๆกันทั่วประเทศเพราะว่าพี่แบงค์เขาจะเลือกแค่แบบ แฟนคลับ5คนเท่านั้นแล้วก็เอามาแบบ make over เอามาทำให้เลิศๆอ่ะทำไมถึงต้องทำให้เลิศรู้ไหมเพราะว่าเขาจะพานั่งรถลิมูซีนหรูๆจ้าแล้วก็พาไปดินเนอร์กันแบบคือแฟนไม่เคยทำกับแฟนคลับอย่างนี้มาก่อนนะคะ คือ5คนเนี่ยที่มีต้องพิสูจน์ความประทับใจที่มีต่อพี่แบงค์ก่อนนะแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นการ make over นะคะหลังเดินพรมน้ำเงินแล้วก็เดินพรมน้ำเงินมาท่ามกลางแฟนคลับคนอื่นๆที่แบบอดไปนะก็ แห่มาต้อนรับหลายร้อยคนเลยค่ะหลังจากนั้นก็ขึ้นรถลีมูซีนสุดหรูแล้วก็ฟังเพลงแบบเต็มๆตัวต่อตัวเป็นครั้งแรกด้วยกันก่อนใครๆนะคะพร้อมกับว่าพาไปดินเนอร์สุดหรูแบบ exclusive ที่ร้าน Vertigo บนชั้นสูงสุดของโรงแรมบานยันทรีโฮเทลทำเอาแบบทุกๆคนเนี่ยอิ่มอาหารแล้วก็ อิ่มหูเพราะว่าได้ฟังเพลงให้พี่แบงค์ร้องให้ฟังเต็มๆนะคะแล้วก็ยังมีมิวสิกวิดีโอเพลงที่แบบแบงค์เนี่ยรับรองว่าเลยว่าจะอลังการสร้างสรรค์แบบให้สะสมกับการรอคอยมีสาวคาร่าณัฐธิดา ปอเชอร์มาเป็นแบบนางเอกมิวสิกวิดีโออะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูเขาเป็นอดีตรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ด้วยนะซึ่งงานนี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นตั้งแต่ เพลงนี้ตั้งแต่ตอนทำแล้วเริ่มต้นครั้งนี้ก็เป็นเพลงที่ถ่ายทอดตัวตนนะคะแล้วก็ความชัดเจนในทางดนตรีที่ชัดเจนขึ้นไป อีกขั้นในฐานะศิลปินเดี่ยวเพราะเคยแบบอยู่แต่แบบกลุ่มมาเกิดมาจาก เป็นกลุ่มใช่ไหมตอนนี้มาทำเดี่ยวนะคะซึ่งเพลงนี้เขาบอกว่าจะพูดถึงอะไรที่มันแบบเซ็กซี่ passion ระหว่างผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็น R&B ในรูปแบบของ Bank Cash แล้วก็จะมีไอเดียแคมเปญนี้ในร่วมกับทีมงานขึ้นมาก็คือจะเอา5สาวเนี้ยนะคะ5คนที่เขาเลือกเนี่ยจากการที่เขามาเขียนความประทับใจที่มีต่อพี่แบงค์เนี่ยใน Facebook Fanpage นะคะแล้วก็นำ5คนนี้มาแปลงโฉมให้ดูดีที่สุดนั่งลิมูซีนไปด้วยกันฟังเพลง Love Me Touch Me Kiss Me ไปด้วยกันด้วยงานนี้พี่แบงค์บอกว่าประทับใจมากเพราะว่าแบบพอแต่ละคน make over มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบพาไปดินเนอร์ที่ร้านอย่างที่ฝันบอกก็คือ Vertigo Restaurant นะคะชั้น 61 Banyan Tree Hotel แล้วก็นั่งแบบ นั่งคุยนั่งกินนั่ง พิเศษมากนั่งแบบคือกินข้าวข้างพี่แบงค์อ่ะแล้วก็คุยเรื่องทั่วไปสัพเพเหระนะคะเขาบอกจริงๆแล้วแบบตอนลงมาจากตึกแกรมมี่เนี่ยไม่คิดว่าแฟนคลับจะมาร่วมยินดีแบบเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากที่มาร่วมต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงๆหรือว่าถ้ายังไงต่อไปในติดตามผลงานหรือว่าเกาะแบบว่ากระแสพี่แบงค์ได้ว่าจะไป มีเพลงใหม่เมื่อไหร่ตอนนี้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะที่ www.facebook.com/bankcash ก็สะกดแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ BANKKCASH นะแล้วก็ Twitter ก็เหมือนกันก็ /bankcash ค่ะส่วน MV Music Video Love Me Touch Me Kiss Me ตัวเต็มๆเนี่ยจะเป็นยังไงทีเด็ดเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ติดตามได้เลยนะยังไงก็ไปลองดูกันแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะแบบ ตามกิจกรรมทุกอย่างเงี้ยอย่างที่ฝันบอกเนี่ยเข้า Facebook กับ Twitter น่าจะดีเพราะว่าเขาคงโพสต์บ่อยแหละนะเขาคงมีคนดูแลจัดการให้อะไรอย่างงี้นะคะเอาล่ะยังไงติดตามกันได้ค่ะกับพี่แบงค์แคชนะคะ เป็นแนว R&B แล้วปกติเนี่ยเวลาแบบเพลง Hip Hop R&B อะไรเงี้ยที่เราเห็นใช่ไหมมิวสิกวิดีโอเขาก็ต้องหรูหราอยู่แล้วต้องมีแบบทองเพชรนู่นนี่เยอะแยะมากมายพอจับนี้แล้วแบบเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันในช่วงหน้าดีกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้ามาเมาส์ต่อนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back.
เอ็ม คอฟฟี่โกลด์
Y'all already know what it is.